อยากรู้ไหมครับว่าทำไม ซี สามร้อย คันนี้ถึงทำให้ผมลืมแฟนเก่าได้ใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ก็เพราะว่านี่คือ Mercedes-Benz ซี สามร้อย AMG Dynamic ไงครับอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการลืมแฟนเก่าล่ะ แหมก็รถเขามาทรงหล่อๆ เท่ๆ รุ่นหนึ่งที่สุดในลายผลิตแบบนี้ แล้วเส้นสายต้นรถนี่แบบว่าขับไปไหนเนี่ย คนเขายังคิดเลยว่าเจ้าชายซาอุลงมาจากรถเองเลยอ่ะนี่ขนาดจอดนิ่งๆอยู่กับที่ยังหล่อได้ขนาดนี้อ่ะถ้าได้ขึ้นไปขับลืมความทุกข์ในอดีตได้แน่นอนครับส่วนเรื่องสภาพเรื่องนี้ก็หายห่วงได้เลย เห็นเป็นรถมือสองปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ แต่พอมาดูตัวจริงแล้วจะพบว่าเออนี่รถมันเพิ่งออกมาจากโรงงานใช่ไหมเนี่ยน้องทำไมดูใหม่จัดทุกระเบียบนิ้วเลยล่ะ ที่รถเขาดูสดดูใหม่ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่า Big Auto เนี่ยเราคัดรถมาให้แบบเน้นๆครับประวัติตัวรถก็ต้องมีให้ตรวจสอบย้อนหลังชัดเจนตัวรถก็ต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเสียหายถึงโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นนี่แหละครับเลยเป็นที่มาว่าทำไมรถมือสองคันนี้ของ Big Auto ถึงดูใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดง ซึ่งถ้าใครที่สนใจรถมือสองคุณภาพระดับ ห้า ดาวแบบนี้มาที่ Big Auto ได้เลยครับรับรองไม่มีผิดหวังทั้งเรื่องคุณภาพของตัวรถและก็เรื่องของโปรโมชั่นแน่นอน